คือถ้ามาบอกว่าใครเป็นคนติสท์คนเซอร์ขอให้เจอแน็กชาลีก่อน ใครที่มั่นใจตัวเองว่าตัวเองเป็นคนติสเซอร์แน่ๆเจอชาลีหรือยัง เจอชาลีหรือยัง
ในโซเชียล
รู้สึก ผมเมื่อกี้ผมเห็นก็คิดอยู่ว่านี่ผมไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เต็มเลย
ค่ะเออยอดยอด
ใช่
follow เท่าไหร่แล้วคะตอนนี้คน
โอ้จริงๆก็ไม่ไม่ได้เยอะมากมายนะครับแค่ว่าก็ขึ้นมาเร็วหน่อยแล้วก็หยุดเท่านั้นแหละครับ <laughs> หยุดแค่นั้นจริงๆไม่ไม่ตกใจผมรู้ว่ากระแสเนี้ยอีก สามสี่ วันเดี๋ยวมันก็หายไปแล้ว <laughs> ใช่
แต่มันก็เรื่อยๆนะเออ
ครับผมแปลกใจนิดนึงไหมรู้สึกว่าถ้าตรงๆก็ก็ดีใจเหมือนกันนะที่ยังมีคนแบบว่านึกถึงเราแล้วก็แบบ แบบยังแบบติดตามเราอยู่อะไรเงี้ยครับผมผมก็คิดว่าทุกอย่างน่าจะได้เพราะว่าเราไปล่าตัวเหี้ยล่าตัวเหี้ยจับกิ้งก่าได้แหละ <laughs> มันพูดได้ไหมตัวเหี้ยเนี่ยอ๋อ
ลง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเติร์ดเองค่ะ
มันเป็นสัตว์ใช่ไหม
เฮียเฮียใส่น้ำพี่ไปเนาะเออ
ใช่ อ๋อ อ๋อใช่ครับผมก็รู้สึกดีใจนะครับจริงๆเนี่ยผมผมลงอะไรเงี้ยมานานมากแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันไปเกิดอะไรขึ้นนะสงสัยตั้งแต่แบบโทรศัพท์ตกน้ำแล้วเราพิมพ์พิมพ์หาของครับผม
ไม่ที่ไปนั่งเหม่อน่ะ
ใช่ วันวันนั้นผมง่วงมาก <laughs> แต่จริงๆนั่นคือสนุกจริงๆครับแค่ว่าเราเราดูมวยเราดูมวยบ่อยเราก็เลยแบบไม่ได้แบบว่าต้องแบบลุกไปอะไรเงี้ย
ทำไมต้องเขียนแคปชั่นอะไรยาวขนาดนั้นนะคะ
กลัวคนไม่เข้าใจครับกลัวคนไม่เข้าใจครับ <laughs> ก็เหมือนที่ผมลงล่าสุดเขาบอกว่าผมเก่งมากเรื่องที่ว่าผมพยายามพิมพ์เยอะให้คนอ่านจนจบหลายรอบแต่ไม่เข้าใจอยู่ดี
อืม
ผมเก่งตรงเนี้ย <laughs> ไม่นานครับส่วนใหญ่จะนานตรงที่ว่าผมต้องเปิดอีกเครื่องดูว่าผมคำผิดไหนบ้างนั่นแหละใช่เพราะจริงๆผมไม่ได้ผมเป็นคนที่เขียนอ่านเนี่ยไม่ได้เก่งเลยนะ
อ๋อต้อง อ๋อ
เรียกว่าโง่โง่เลยก็ได้นั่นแหละแต่ว่าเราก็แบบเฮ้ย อยากพิมพ์ให้มันถูกบ้างอะไรเงี้ยครับ
โอ้ใช้กี่ชั่วโมงคะอยากรู้เวลา
โอ้ยบางบางอันก็นานแต่อ่านไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่ว่าก็ก็จะเช็คคำผิดอยู่ครับผมเพราะว่าไม่อยากให้ผิดจริงเป็นว่าตอนนี้เราตรงๆบางทีเราก็เหนื่อยมากกว่าแต่ก่อนนะเราเลี้ยงเยอะแต่ก่อนเราเลี้ยงหลายอย่างมากแต่ว่าตอนนี้เราเริ่มแบบทำงานบ้างอะไรเงี้ยบางทีตรงๆเรื่องนึงที่ว่าเราทำงานไม่ได้เนี่ยเพราะเราต้องเลี้ยงสัตว์สมมุติเราเลี้ยงสัตว์เด็กเนี่ยหกชั่วโมงเราต้องให้อาหารสามชั่วโมงเราต้องให้อาหารเราไม่สามารถออกไปทำงานได้จริงๆ ก็ต้องก็ต้องดูแลให้คนอื่นมาดูแลเขาไม่ค่อยนะ
ตัวไหนรักสุดคะอยากรู้ตะกงตะกรวดหมาแมวอะไรเงี้ย
จริงผมผมรักทุกอย่างนะเพราะว่าเราไม่เราไม่ได้แบ่งแยกเลยจริงๆเพราะผมไม่แบ่งแยกสักตัวเลยผมผมรักทุกตัว
ตอนตอนนี้มีอะไรบ้างอ่ะตอนนี้
แปลกที่สุดเหรอจริงผมเลี้ยงมาจริงๆพวกสัตว์นอกแต่ก่อนก็มีแปลกบ้างอะไรเงี้ยหนูหนูบ้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการรักษาดีกว่าเพราะว่า เหมือนบ้านเรามีหมาเยอะแต่ว่าหนึ่งบ้านผมตัวผมนะบ้านผมที่ผมอยู่เนี่ยผมจะไม่ฆ่ามด ไม่ฆ่าไม่ไล่จิ้งจก ไม่ฆ่าหนูเราไม่อะไรสักอย่างแล้วเราเป็นมิตรกับเขาไง เราเลยรู้สึกว่าแบบไม่ได้น่ารังเกียจสักตัวแล้วถ้าแบบผมเป็นคนที่ว่าถ้าเห็นลูกหนูบ้านมันใกล้ตายเนี่ยเราเราทนไม่ได้ที่จะแบบปล่อยมันไปใช่ไหมเราก็จะจับมารักษาทุกตัวพอโตเราก็ปล่อยมันในบ้านนั่นแหละ เซตเซตล่าสุดเนี่ย เลี้ยงจนโตเลยนะ อย่างนี้เลย ปล่อยปุ๊บสายไฟขาดทั้งบ้านอ่ะสายไฟขาดทั้งบ้านอ่ะ จริงๆถามแม่ผมเข็นมอเตอร์ไซค์ไปซ่อมอ่ะสามครั้งอ่ะ วันละเส้นแต่ว่าเราก็ไม่โกรธนะใช่ เขาก็โอเคแหละพี่
แล้วตอนนี้ตอนนี้มีมีตัวอะไรบ้างที่เราเลี้ยง
จริงเหรอ ตอนเนี้ยเหรอเลี้ยงตัวเองยังไม่รอดเลยเลี้ยงตัวเองยังไม่รอดเลย <laughs> จริงๆจริง
แล้วเราไม่รับงานนี้เราเอาเงินที่ไหนไปเลี้ยงสัตว์นะคะแน็กคะ
โอ้ยผมเหรอผมก็ขายของนู่นขายของนี่ที่เรามีครับ บ้านรถก็ขายไปเรื่อยๆก็ขายไปเรื่อยๆขายจริงผมขายจริง
ไม่แต่ขายจริงขาย
บ้านผมก็ขายมาแล้วบ้านผมก็ขายมาแล้วใช่
ขายมาเลี้ยง
ขายมาซื้อข้าวกินขายมาซื้อข้าวกินเนี่ยครับ อันนี้เรื่องจริงนะ ผมไม่ได้ตลกนะจริงๆรู้ครับพ่อแม่ก็จะคอยเตือนเราตลอดตั้งแต่มอไซค์โอ้ยผมเคยมีมอไซค์เป็นสิบคันบิ๊กไบค์ตัวพันซีซีมันก็จะหายไปทีละคันหายไปทีละคันอะไรเงี้ยเวลาหายก็รู้แล้วว่าเออมันไม่มีกินไม่มีกินแล้วแหละ มันก็จะหายไปทีละคัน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 คือจริงๆอ่ะผมผมต้องบอกเลยว่าอาจพูดเลิกเวอร์หรืออะไรจริงอ่ะผมก็มีงานที่เงินเยอะบางทีมันก็มีนะบางคนคิดว่าผมไม่มีงานเนี่ย มันมันมีจริงๆนะยังมีผู้ใหญ่ใจดีที่แบบนึกถึงเราอยู่ตลอดอันนี้ผมต้องแบบขอบคุณจริงๆจากใจเลยแต่ว่า
ชี้ชี้แจงหน่อยเรื่องที่ไม่รับงานไม่ให้สัมภาษณ์สื่อตอนนั้นที่ลงอะค่ะ
ผมอะ
อะไรเออ
ผมแบบไม่รู้พูดหลงตัวเองไม่ได้หลงตัวเองพี่ลองแบบสมมุติว่าถ้าเราต้องไปแบบนั่งพูดทีละที่ใช่ไหม เช้านี้
เหนื่อย
เจ็ดแปดโมงเนี่ยผมต้องไปสัมภาษณ์ที่นี่เสร็จผมต้องไปตอนเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองแล้วผมต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งเลยผมก็ตัดว่าไม่เอาดีกว่าไม่ว่ารายการไหนให้เงินผมเยอะมากนะที่แบบอยากให้ไปเงี้ยหรือพี่บางคนโทรมาหาผมเลยไอ้แน็กอย่าให้เห็นนะว่ามึงไปรับของคนอื่นอ่ะขู่ผมอย่างเงี้ย <laughs> ไอพี่มดดำมาคนนึงละไอพี่มดดำมาคนนึงละ <laughs> ผมก็ตอบผมขอโทษครับผมก็ขอโทษทุกคนแต่พี่พี่มดดำตลกแต่เขาพูดอย่างนี้จริงๆ <laughs> ผมจริงๆมีเยอะมีเยอะใช่มีใครเคยโทรหาผมไหมหรือไม่มีเลย
ไลน์ไลน์เฉย
โอ้โหใช่จริงๆมีหลายคนทั้งโทรทั้งเรียกไปแต่ก็ต้องแบบขอโทษจริงๆที่แบบไม่ได้ไปอะไร
แล้วรีวิวรีวิวรีวิว
โอกาสไม่เสียดายเสียดายตังค์โอกาสไม่เสียดายเสียดายตังค์ <laughs> แต่ไม่เป็นไรเลยว่าแบบไม่ไม่รับเลยดีกว่าเกรงใจคนอื่นใช่เมื่อวานเนี่ยมีพรีเซนเตอร์อะไรเข้ามารู้ไหมทั้งที่แบบผมพูดชัดเจนมากฮะ เครื่องสำอาง <laughs> ผมก็บอกอยู่ว่าผมผมแพ้จริงจังเลยนะ เขาบอกทำเถอะผมก็แบบเขากวนเราปะเนี่ยแต่จริงจังมากเขาบอกพี่จริงจังเลยเป็นเครื่องสำอางเกาหลี อยากให้เราผมก็พี่ผมทำไม่ได้จริงๆถ้าผมรับอ่ะผมเสียหมาผมเสียหมาเลยนะ <laughs> แล้วผมก็แบบเราพูดซะเยอะแล้วอะไรเงี้ยเราก็มาปรึกษาพี่น้องว่าเราไม่รับร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราก็มาคุยกันว่าเออมันน่าเสียดายตังค์นะอะไรเงี้ย
เขาให้เท่าไหร่คะ
โอ้ยก็ให้ให้เยอะอยู่นะพี่
รับไหมสรุปไม่
ก็เป็นงานใช่ไม่ไม่ได้ไม่รับครับผมผมจริงจังครับไม่รับ
แต่เราแพ้เครื่องสำอางแบบ
แพ้จริงแพ้จริงใช่ครับแพ้ อย่างอย่างเมื่อวานผมไปทำงานมาก็ไปแต่งมันก็ขึ้นเลยทันทีมันจะขึ้นสิวมันจะขึ้นและที่สำคัญอ่ะมันจะลอกตรงนี้เลย จะเห็นเลยมันจะลอก
มันเป็นอุปสรรค
หนูอยู่กับสัตว์เยอะไปปะล่ะเนี่ย
ไม่ใช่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 ผมอะโดนของที่สกปรกจริงๆอะไม่เป็นไร ดิน
เดี๋ยว
อันนี้จริงจัง
น้ำเคิงไม่ตาย
น้ำคลองของสกปรกขี้สัตว์ไม่เป็นไรแต่ว่าเครื่องสำอางครีมกันแดดอะไรที่เป็นแบบผมทาไม่ได้ทั้งตัวจริงๆใช่ทาปุ๊บแพ้
แต่เป็นแต่เมื่อไหร่ครับ
อายุยี่สิบเอ็ดน่าจะเป็นตอนที่ว่าร่างกายเราเริ่มแบบอ่อนแออะไรเงี้ย
หนูไปหาหมอยังไง
หาทุกหมอแล้วพี่
แล้วหมอบอกว่า
ต้องเลี่ยงสิ่งพวกนั้น
เอาแล้วไม่เลี่ยงอ่ะ
ก็เลี่ยงกันเลยไม่ทำงานเนี่ยครับ เอาเรื่องพี่ซันนี่ผมเรื่องนึงนะผมบอกเลยนะที่ว่ามีคนอยากให้ไปเจอกันเยอะมากใช่ไหมผมบอกว่า ถ้าเจอไม่ได้งานหรอกถ้าเจอไม่ได้งานหรอก <laughs> อย่าเจอดีกว่าให้อยู่ห่างกันไว้ผมยังเคืองใจเขาอย่างหนึ่งเลยนะพี่ซันนี่เนี่ยตอนผมอายุสิบห้า สิบกว่าปีผมก็อยากถามฝากไปถามแล้วกัน ผมเจอวันนั้นผมจะแย่เขาเขาจริงจังมากเขาเอาต้นไม้ต้นเล็กมาให้ผมแล้วพูดสั้นๆว่าเอาไปเลี้ยงให้มันโตนะ
นี่
อะไรวะ <laughs> ผมก็งงว่าเออแต่ผมก็เอาไปเลี้ยงจนมันโตจริงๆอะไรเงี้ย
ใครที่มั่นใจตัวเองว่าตัวเองคนติสเซอร์แน่ๆเจอชาลีหรือยังเจอชาลีหรือยัง
จริงๆผมว่าไม่รู้เหมือนกันนะเรื่องนี้ใช่น่าจะเป็นแบบเรื่องส่วนตัวที่ว่าเราอาจไม่ได้อยากทำงานจนแบบเราเราอยากมีตังค์นี่แหละเพราะผมก็ไปซื้อลอตเตอรี่เยอะอยู่เหมือนกัน แต่มันไม่ถูก
ถูกบ้างไหม
ไม่ถูกผมเคยแบบผมเพิ่งมาซื้อสองสามปีหลังผมไม่เคยซื้อเลยนะเพราะผมเป็นคนไม่ชอบใช่ไหม
เออ
เราลองไปซื้อเฮ้ยมันเฉียดผมเฉียดอ่ะหกตัวผมเฉียดตัวหนึ่งอ่ะ
รางวัลที่หนึ่งเหรอ
รางวัลที่หนึ่งหวยชุดอ่ะ
จริงเหรอ
เก้าสิบล้านหกสิบล้านผมเฉียดตัวเดียวประมาณติดกัน สามสี่ ครั้งผมเลยซื้อมันทั้งปีเลยผมเลยซื้อมันทั้งปีเลย
แล้วถูกยัง
ไม่ถูกเลย
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราไม่มีตังค์กินด้วยไหมคะเนี่ย
หมดไปเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ผมก็มานับแม่ก็บอกไปซื้อออมสินไหมลูกอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่แต่ว่าไม่ดีนะฮะไม่ไม่แนะนำให้คนไปซื้อ
แล้วอย่างปีนี้ที่เราบอกว่าอยากได้พรีเซนเตอร์อาหารสัตว์มีติดต่อมาบ้างหรือยัง
เออ
โหเยอะมากจริงๆที่หนึ่งเลยเนี่ย
อืม
อาหารสัตว์เยอะมากเยอะมาก
อืม แล้วรับไหม
ไม่รับ
ทำไมอ่ะ
อ้าว
เขาผมผมมีคุยกับเจ้าหนึ่งอยู่
อ่า
อ๋อ
ที่เขาทำด้วยใจจริงๆอันนี้ผมพูดจริงนะผมก็คิดอยู่ว่าถ้าเขายกเลิกเนี่ย
อ๋อ
ใจหายแน่ๆ <laughs> เพราะว่า เพราะว่า มีเยอะมากที่แบบติดต่อผมอ่ะ
เออ
ให้เงินแบบแน็กและที่สำคัญสุดต้องการให้ไปถ่ายกับไอ้สกูปไปดู
อ่า
แต่ผมบอกเลยผมไม่ไปเพราะผมไม่เอาเปรียบหมานึกออกป่ะ
อ๋อ
เออ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่หมาผมแต่ผมอ่ะให้อาหารมันแล้วก็คุยกับมันแต่เราไม่อยากเอามันมาถ่ายเพื่อที่แบบเอาเงิน
เป็นการโฆษณาอืม
ใช่ไหม อืม เยอะมากโฆษณาอาหารหมาอาหารแมว
เขาเขายังไม่ตกปากรับ
ครับผม
ละครมี
มัน
ก็
ละคร
ไม่มี
ยังไม่รับ
เนี่ยต้องผมผมไม่รับไม่ได้จริงๆตอนนี้ใช่ถึงจะอยากเล่นบ้างแต่แบบผมไม่ไหวจริงๆ
อารมณ์มันไม่มาหรือยังไง
เปล่ามันนานมันนาน นานมากเมื่อไหร่ที่เห็นผมลงละครอ่ะ
อ่า
คือผมอ่ะไม่เหลืออะไรแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> ไม่เหลือแม้แต่มอไซค์คันจิ๋ว
เออ
ไม่เหลืออะไรแล้ว
เล่นอยู่
จริงๆผมผมชอบผมชอบหนังมากหนังดีไม่ดีเนี่ยผมเล่นหมดจริงๆก็ก็มีอยู่บ้างแล้วก็มีจะถ่ายอยู่บ้างครับผมแต่ตอนนี้ผมอ่ะจะเครียดเรื่องผมอยากทำเพลงก่อนผมอยากปล่อยเพลงใช่
ก็คือตอนนี้ก็ แสดงว่าเงินที่ได้จากตอนนี้ก็คือค่าหนังล้วนๆ
เอ๊ะ
หรือเปล่า
ขายของเนี่ยเหรอพี่ <laughs> ขายของมาสลับกันไปสลับกันมาอะไรเงี้ยใช่ใช่
น้องแน็กแล้วหนูจะไปเรียนต่อไหมคะ
ผมว่าเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงผมแล้วแหละ <laughs> มันไม่มีวี่แววหรอกพี่จริงๆเขาว่าจนเขาไม่ว่าแล้ว
ไม่แล้วพ่อแม่ไม่ว่าเหรอคะ
เออ
เขาทำใจได้แล้วเขาทำใจได้แล้ว
แต่หนูหล่อแต่ไม่จบมันก็ไม่เลิศนะลูก
ผมว่าช่างมันเถอะครับเรื่องนี้ช่างมันเถอะครับเรื่องนี้
หรอ
<laughs> ไม่เป็นไรผมอะไม่เครียดเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าผมพยายามแล้วเหมือนที่ผมอธิบายให้คนฟังจริงแต่ก่อนผมเรียนหนังสือใช่ไหมผมเรียนมหาลัยอะผมเดินเข้ามหาลัยวันแรกที่ผมเรียนผมจำได้เลยหุยสี่ปีแป๊บเดียวจบแน่ๆเลย
อ๋อ อ๋อ
ผมเรียนอยู่เกือบปีมั้งผมสอบอยู่ครั้งแรกนะ ผมออกจากห้องมาเฉยเลย
ทำไม
เพราะ
ไปตกปลาไปตกปลา เรื่องจริง
อันนี้เอาหาหรือเอาจริงอ่ะ
อ้าวผมสาบานเลยใครก็น่าจะรู้เรื่องจริงอยู่แล้ว ใช่ ผมอ่ะ
ทำไมคิดอะไร
ไปหาปลามาเลี้ยงที่บ้าน ผมชอบขับรถแล้วไม่กลับบ้านอะไรเงี้ย ไปตกปลาครั้งแรกไปหาปลาเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเราต้องปีนึงอ่ะเสียเวลาเราต้องกลับมาเรียนหนังสือ ผมก็เลยกลับไปเรียนราม ไปถามเลยผมไปจริงๆน่าจะมีคนเห็นอยู่ ไปตกปลา ไปตกกุ้งครั้งที่สองตกปลากับกุ้ง
สรุปก็เรื่องเรียน
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องเรื่องเรียนก็เลยรู้สึกว่าผมอะไม่ได้จริงๆกว่าผมจะฝ่าฟันนะอนุบาลหนึ่งถึงมหกได้เนี่ย
ก็แล้วแต่เนาะ
ยากแล้วเนอะ
โหยไม่ไหวจริงๆ ใช่ใช่
โอเคอ่ะเรื่องแฟนเรื่องแฟนหนู
ครับผมใช่ใช่
ก็คือ
ตอนนี้ไม่มีครับผมใช่
เขา
เขาเขาไปดีแล้วฮะเขาเขาไปดีแล้วฮะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เราจบกันด้วยดีมาก แฟนผมใช่
หรือว่าเขารับไม่ได้เราแบบไร้
เฮ้ยไม่มีเขาจริงๆนะผมก็สงสารเขาเหมือนกันนะแล้วแบบเราคุยกันอะแต่ว่าแบบเข้าใจจริงๆเลยที่แบบคนรักกันมากแบบมีพร้อมทุกอย่างแต่ว่าแบบมันต้องแยกกันอะไรเงี้ยครับ
แยกเพราะอะไรอ่ะ
เพราะผมเนี่ยแหละ <laughs> ไม่จริงๆอะเราเราจบกันดีมากนะ
ค่ะ
เนี่ยมันเลยเป็นข้อเสียที่ผมบางทีโพสต์อะไรเงี้ยผมก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันที่ผมโพสต์ไปบางที เพราะว่าการซึ้งเลยได้ไหมเนี่ย
ได้ได้
การ
ได้
การจบกันด้วยดีเนี่ย มันมีข้อเสีย มันจะทำให้เราคิดถึงทุกวันนะครับผม
แล้วตอนนี้คิดถึงอยู่ไหมเนี่ยวัน
คิดถึงคิดถึงผมคิดถึงตลอดคิดถึงตลอด
เราถึงลงแบบว่าวันครบรอบการเลิก
ไม่ใช่ไม่ใช่ จริงๆอะมันเป็นเรื่องที่เลวมากเลยนะการลงนั้นอะผมก็รู้นะ แต่ว่าแบบมันมันยังไงดีอะคือผมอะไม่ได้เข้าใจว่าคนจะมาเห็นอะไรเงี้ยเราเราจะไปตอนนี้ แต่ว่าตอนนั้นคือเราจบกันด้วยดีนึกออกไหมเราก็ต่างไม่ได้มีใครมันก็แบบเฮ้ยเราก็ยังมีคุยกันบ้างคิดถึง เราก็รู้สึกว่าเราลงรูปอะมันก็คือความสุขที่แบบเราได้ลงใช่ไหมโหยหลายหลายๆอย่างอะพี่แต่คือดีมากนะ จบกันด้วยแบบดีที่สุดในโลกเลยอะไรเงี้ย
ฮอตขนาดนี้ต้องมีเออใช่ผู้หญิงเข้ามาจีบอะ
โหยผมว่าเขากลัวผมนะพี่
ต้องมีแหละฮอตขนาดนี้
ผมบอกเลยเรื่องจริงนะเรื่องหนึ่งที่แบบคนทักมาเยอะสุดอะจนผมอะแรก ๆ ผมดีใจนะ การที่ว่าอ่านคอมเมนต์กับการไปเปิดไดเรกตอบคนเนี้ย ตอนนี้ผมตอบไม่ไหวจริงๆเยอะมากเป็นพันเป็นหมื่นแล้วแบบแต่ละคนมามาทุกเช้าอะพี่จิ้งจกถูกตีประตูหนีบ พี่นกตกลงมา พี่ตัวนู้นตัวนี้มีทุกสัตว์บนโลกนี้เลยตอนเนี้ยมาปรึกษาผมว่าแบบว่ารักษานี่ผมคือผมถอยไปเรื่อยๆใช่ไหมใช่ใช่จริงๆผมเป็นคนตลกบ้างเครียดบ้างในในช่วงอายุในช่วงอารมณ์เนี้ยครับผม
เราคิดว่า
ตอนเนี้ย
มีแฟนไหมคะ
คงมีแหละ แต่ตอนเนี้ยผมผมยังอยากอยู่กับแม่ผมอยู่ ผมติดแม่ติดหลานที่แบบเราอยู่จริงๆนะ เรารักหลานเรารักครอบครัวแล้วก็เรามีภาระเราไปไหนไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
อุ้มหลานดีๆไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้มันชอบ
เอาเหรอ
ผมเหรอ
สเปคสเปค
ชอบผู้หญิงแก่ครับ ชอบผู้หญิงแก่ครับ
แต่แต่ดิฉันเป็นตุ๊ดค่ะแต่ดิฉันเป็นตุ๊ดค่ะ
อ๋อขอโทษทีครับใช่
เอาจริงๆชอบผู้หญิงแก่
ชอบผู้หญิงอายุเยอะอะไรเงี้ยครับ
เพราะว่า
ชอบผู้หญิงที่แบบอายุเยอะแล้วยังสวยนะเวลาเวลามองแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมีเสน่ห์นะอะไรเงี้ย ก็มีได้เหมือนกันนะพี่ใช่
ต้องคุยรู้เรื่องไหมคะ
จริงๆอะผมมันจะเป็นฝั่งที่ไม่ค่อยรู้เรื่องมากกว่าอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อค่ะแล้วมีมาผ่านไหมคะผู้หญิงแก่ๆเนี่ย
พอถึงเวลาจริงอ่ะผมก็เคยจีบนะพอถึงเวลาจริงแบบบางทีมันก็คบกันไม่ได้อะไรเงี้ยมันน่าอายอะนะเพราะแบบอายุมันห่างกันเยอะอะไรเงี้ย
จีบยังไงอ่ะ
พี่สามสิบเนี่ยผมก็จะสามสิบแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยี่สิบหกแล้วแป๊บเดียวก็สามสิบจริงๆก็คือชอบคนจริงๆก็ชอบคนอายุเยอะแหละแต่พอเรามีแฟนจริงๆสุดท้ายก็แฟนเด็กทุกคนแฟนเด็กทุกคน
แต่จริงๆคือเราชอบคนเข้าใจโลกและคนที่ปลง
ใช่จริงๆถ้าใครคนที่ปงคืออะไรนะพี่
เข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ใช่ จริงๆผมชอบใครใครที่แบบรักสัตว์เนี่ยผมชอบมากเหมือนแฟนคนคนที่ผมเพิ่งเลิกไปเนี่ยรักสัตว์มากเราเลี้ยงสัตว์ด้วยกันแบบมีความสุขมากอะไรเงี้ย
มองกัน เขาก็เลี้ยงตะกงตะกรวดเนี่ยเหรอคะ
แล้วผู้หญิงที่เข้ามา
ใช่เขาเขาไม่รังเกียจอะไรเลยใช่เขาน่ารักมาก
อ๋อ
แน็กคะผู้หญิงที่เข้ามานี่ต้องเป็นคนแบบสไตล์แบบแน็กด้วยไหม
จริงๆส่วนใหญ่มีแต่ผมอะเข้าไปหาคนนู้นเข้าไปหาคนนี้อะไรเงี้ย
ไปจีบเขาไงอ่ะ
จีบเขาก็ไม่ค่อยคุยกับผมนะผมก็แบบผมชวนคุยนู่นชวนคุยนี่อะไรเงี้ยใช่จริงๆผมก็อยากรวยอะนะอยากมีเงินเพราะว่าเราก็จะสามสิบแล้วนะแต่มันทำไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยแต่ก็ตอนนี้ก็คืออยากใช้ชีวิตให้มีความสุขอยู่กับครอบครัวให้พ่อแม่มีความสุขก็โอเคแล้วครับ
ค่ะจะเป็นนักแสดงสักสังกัดไหมคะอะไรเงี้ย
โอ้คงอยู่กับใครไม่ได้จริงๆครับผมอันนี้เรื่องเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
ก็ฟรีแลนซ์ไปเลย
ใช่ครับผมใครมีงานก็ให้ผมได้แล้วก็หักผมเอาอะไรเงี้ยใช่ครับผมจริงๆตอนนี้ก็คือถ้าละครกับซีรีส์ผมรับไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยครับใช่
ปฏิเสธไปกี่เรื่องแล้วคะ
โหเยอะมาก
ห้าสิบเรื่องถึงไหมคะ
โหจริงๆอ่ะถ้ารวมมาถึงนะเยอะมากยิ่งแบบรีวงรีวิวเนี่ยเยอะมาก
เออ
รีวิวอันนึงที่ผมพูดเลยผมอยากทำมากเลยนะ
เอออ่ะ
อะไรฮะ
รีวิวหำใหญ่อ่ะรีวิวหำใหญ่อ่ะ พี่เชื่อไหมผมไม่ได้ตลกเลยนะมีมียา
เกลียด
ยาพวกเนี้ยส่งมาให้ผมเยอะมากจะจะจะส่งยังไม่ส่งยังไม่ส่งผมก็แบบเฮ้ยผมก็ปรึกษาเพื่อนเฮ้ย มันมันต้องตลกแน่เลยนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราเราไม่รับพวกอะไรพวกนี้อยู่แล้วเราก็ตัดสินใจแบบไม่เอาดีกว่าเพราะว่าแบบ ถึงมันจะเป็นเรื่องจริงเรื่องจริงนะที่หำผมใหญ่มากใหญ่มากแต่ว่า
เออ ไม่ ไม่อันนี้เรื่องจริงเนาะ
แต่ว่าแต่ว่ามันไม่ได้มันเป็นบางทีเราไม่รู้ว่ายาเนี่ยมันดีจริงไม่ดีอะไรเงี้ยครับผม
อ่ะแต่ไม่ได้กลัวโป๊กลัวเรื่องยามากกว่า
ไม่กูโป๊ผมแบบงี้อยู่แล้ว <laughs> ใช่ใช่ใช่
เออฮะเราจะโชว์หำเลยเหรอ
โชว์หำเลยครับผม
ไม่เออแฮชแท็กไอ้หำมันแข็งแรงนี่มาจากไหนคะแฮชแท็กบ้าๆบอๆของแน็กอะค่ะ
<laughs> หลอกหลอกหลอก อ่ะ จากจากที่ว่า จากที่วันนั้นผมตกบันไดไง
แล้วหำช่วย
ผมตกมันพยุงตัวผมจริง มันพยุง มือผมอะ ยังไม่ถึงพื้นเลยผมแต่ผมรู้สึกว่ามีอะไรมันมีอะไรถึงก่อน เฮ้ยบันไดมันสูงเท่านี้ในสูงเท่านี้เท่านี้เลยนะ
เออ
เป็นคนอื่นน่ะตายแล้วเป็นคนอื่นน่ะตายแล้วแต่ของผมอ่ะมันพยุงไว้จริงมันพยุงไว้จริงครับผม
คิดไปเองหรือเปล่า
ครับ ไม่คิดเองไม่คิดเองผมผมตกปุ๊บอะผมก้มดูเลยเฮ้ยใช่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  ผมลุกเดินต่อไปเลยผมไม่ตลกครับผมใช่ใช่มันติดต่อมาเยอะมากเรื่องยาหำใหญ่นะครับแต่ว่ารับรับไม่ได้จริงๆใช่อะไรอะไรที่เป็นกิน
จริงเนี่ย อ่ะเราต้องไปแล้วแหละเออ
เป็นกินเป็นอะไรเนี่ยพวกยากินผมไม่ไม่รับเลยจริงๆครับผม
เอออ่ะปล่อยชีวิตหำใหญ่ไป
ใช่
ค่ะ
แล้ว
เกาะติดวงการบันเทิงทั้งวันทุกวันที่เพจวันบันเทิง กดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมแชร์กันด้วยนะ